ตอนนี้คนดังที่มีความเห็นไม่ตรงกับรัฐบาลจีนออกจากคุกมา2คนครับและต้องจับตาดูให้ดีเพราะว่ามีเงื่อนไขของการปล่อยตัวที่น่าสนใจยิ่งว่าจีนจะทำอย่างไรต่อไปกับคนดัง2คนนี้คนแรกคือไอ้เว่ยเว่ยอายุ54เป็นศิลปินนักวาดนักแสดงซึ่งถูกกล่าวหาโดยรัฐบาลจีนครับว่า ทำผิดกฎหมายเรื่องภาษีพูดง่ายๆคือหนีภาษี ติดคุกอยู่81วันปล่อยตัวออกมาหลังจากที่หลายประเทศทั่วโลกนั้นเรียกร้องให้จีนปล่อยตัวเพราะว่าคนที่คิดว่าจีนทำอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าไอ้เว่ยเว่ยหนีภาษีแน่แต่เป็นเพราะไอ้เว่ยเว่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจีนอีกคนหนึ่งที่ออกมาหลังจากไอ้เว่ยเว่ยไม่กี่วัน คือหูเจีย ซึ่งเป็น NGO ที่ช่วยเหลือคนที่เป็นโรคเอดส์ของจีน ออกมาวิจารณ์ว่ารัฐบาลจีนไม่ได้ดูแล คนจีนที่ติดโรคเอดส์เท่าที่ควร ออกมาวิพากษ์ค่อนข้างจะดุเดือดรุนแรง หูเจียติดคุก3 ปีครึ่งในข้อหาแรงครับข้อหาว่าบ่อนทำลายต้องการล้มล้าง ประเทศจีน สองคนนี้ออกมาในจังหวะไล่เลี่ยกัน นักวิเคราะห์บอกว่าคงจะเป็นเพราะว่านายกรัฐมนตรีเวินเจียเป่าของจีนกำลังเยือนเยอรมันอังกฤษและฮังการีไปยุโรปเจอคำถามเรื่องสิทธิมนุษยชนแน่ เจอคำถามว่าทำไมไอ้เว่ยเว่ยกับหูเจียจึงยังติดคุกอยู่นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนนะครับแต่ว่าช่วงหลังดูเหมือนว่าจีนจะเริ่มปล่อยครับปล่อยให้เป็นอิสระแต่ ไม่ได้แปลว่ารัฐบาลจีนเปลี่ยนนโยบายต่อคนที่คัดค้านหรือคนที่แสดงความคิดเห็นไม่ตรงกับรัฐบาลจีนนะครับ เพราะว่าทั้งไอ้เว่ยเว่ยและหูเจียออกมาเนี่ยมีเงื่อนไขครับเงื่อนไขคือ1ต้องอยู่ที่บ้านห้ามเดินทางไปต่างประเทศห้ามเดินทางออกนอกบ้าน 2. ห้ามเจอสื่อมวลชนอย่างน้อยที่สุด1ปี และ 3. ห้ามใช้โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ Facebook ซึ่งปกติก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าของจีนเองเขาก็มี Twitter แบบของจีน แต่2คนนี้ถูกห้าม ไม่ให้ติดต่อกับโลกภายนอกไม่ให้ใช้โซเชียลมีเดีย ก็แปลว่าไม่ให้แสดงความคิดเห็นที่ต่อต้านรัฐบาล นี่ก็ยังแปลว่าจีนนั้นยังควบคุมพฤติกรรมกิจกรรม ของผู้ที่คัดค้านถึงแม้ว่าจะปล่อยออกมาเพราะว่าทนแรงกดดัน จากตะวันตกที่เรียกร้องให้รัฐบาลจีนอธิบายว่าทำไมคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลจีนนั้นถูกตั้งข้อหาดุเดือดและรุนแรงอย่างนี้ รัฐบาลจีนก็รู้ครับว่าจะค้าขายจะชวนคนมาลงทุน จะเข้าไปมีบทบาทในประชาคมโลกเนี่ยรัฐบาลจีนก็ต้องมีมาตรฐานที่ว่าจะต้องให้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลจีนพอสมควร นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เราเห็นภาพอ้ายเว่ยเว่ยหูเจียออกมาจากคุก แต่ต้องอยู่ที่บ้านห้ามติดต่อใครห้ามแสดงความคิดเห็นอย่างนี้ต้องถือว่ายังจำกัดเสรีภาพ